สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับบริษัท ISAAC BURNER อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เรานะครับ หายไปพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าติดภารกิจกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เรามาทำคลิปนะครับนำเสนอ เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับของบริษัท ISAAC นะครับ ก็คือเจ้า Servo Motor ตัวนี้นะครับ หรือเราเรียก Damper Controller ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับว่าสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สเปคของ Damper Controller ตัวนี้นะครับ เราใช้ Power Supply นะครับ เป็น AC 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ torque ที่ 160 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็นี่ครับ 7 วัตต์นะครับ แล้วก็ใช้เวลา 60 วินาทีนะครับ ด้วยมุมการเปิด 90 องศานะครับ0ถึง90 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองไปดูกันนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นการทดสอบ Servo Motor นะครับ หรือ Damper Controller ของบริษัท ISAAC นะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นตัวที่ลูกค้านะครับ ส่งมาให้เราติดตั้งนะครับ ซึ่งของเดิมของลูกค้าเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะครับ เป็น Servo Motor อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็ มาเปลี่ยนเป็น ของเรานะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ซึ่ง Servo Motor ตัวนี้ เราจะเอาไปติดตั้งที่ชุด damper ของ burner นะครับ เพื่อเปิดปิดกับ ตัว Butterfly Valve ลมนะครับ เพื่อ control การจ่ายลมเข้าไปนะครับ เพื่อ เป็นการเร่งหรี่ของไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานของมันนะครับก็จะมี เป็นแบบปิดเปิดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ burner ของลูกค้า ซึ่งจริงมันสามารถทำงานได้หมดเลยนะครับ ซึ่งมันเปิดสูงสุดเนี่ยได้ 90 องศานะครับ แล้วก็ด้วยเวลา 60 วินะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้าง ไม่เร็วมากนะครับ แต่ว่าในการทำงานของ burner เนี่ย มันจะทำให้ไฟเนี่ยค่อยๆ smooth มากนะครับ มันจะไม่วูบวาบวูบวาบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาไปใช้กับ burner เนี่ย มันก็จะค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่า ไฟของ burner เนี่ยมันจะไม่วูบวาบ มันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆปรับนะครับ เพราะฉะนั้นการ control ไฟก็จะดีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า มันทำงานยังไงนะครับ นี่ครับหลังจากที่เปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดวาล์วอยู่นะครับ ซึ่ง จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ Open นะครับ ก็คือการหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อมันหมุนนะครับ มันก็จะแตะกับ limit นะครับ แล้วก็จะหยุดการทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เริ่มแตะกับ limit แล้ว พอ limit ทำงานปั๊บ หยุดครับผม ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะครับว่ามันจะให้เปิดแค่ไหนหรือว่าปิดแค่ไหนนะขึ้นอยู่กับการตั้งระยะของเรานะครับ โอเค ผมขออนุญาต อันนี้เราเปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองปิดกัน โอเค เริ่มทำงานแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถเอาไปดัดแปลงใช้กับ burner ไม่ว่าจะเป็น burner แพ็กเกจหรือว่า burner ประเภทแยกชิ้นนะครับ เราสามารถใช้ควบคุม butterfly valve แก๊สหรือลมได้เลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเคย นำไปติดที่ burner แล้วค่อนข้างดีครับ สามารถใช้กับ พวก burner ที่เป็น modulate ได้ครับ ก็จะมีความเสถียรมากนะครับในการใช้งานไฟจะไม่วูบวาบนะครับ มันไม่เหมือนพวก servo motor ที่เปิดปิดเร็วๆนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ไฟค่อนข้างกระชากเวลา control ไฟอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดี ตัวนี้มันจะแบบ เวลามัน linear เนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็ ไฟของท่านก็ค่อยๆขึ้นสวยด้วยครับ ไฟสวย นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นลักษณะของ servo เรา ที่เรานำไปติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาชุดนี้เนี่ย ไปประกอบให้กับลูกค้านะครับ ใช้สำหรับในการ เปิดปิด Butterfly Valve ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ผ่านการดัดแปลงเรียบร้อยมาแล้วครับ ซึ่ง servo ที่เราจำหน่ายจริงๆ ก็คือตัวสีเขียวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิป ตัวอย่างที่เราเคยติดตั้งมาของเป็น burner แพ็กเกจกันนะครับ นะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ เดิมที burner ตัวเนี้ยเป็นแบบ two stage นะครับ แล้วก็เอามา modify ใหม่ ให้เป็น modulate นะครับ โดยที่ทางบริษัท ISAAC ก็ใส่ Butterfly Valve ของ ISAAC เพิ่มไปด้วยนะครับ จะเห็นว่าการ control เนี่ย มันจะค่อยๆค่อยๆปรับนะ ค่อยๆปิดลม แล้วทำให้เปลวไฟเนี่ยมันเปลี่ยนไม่มากนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเปลวไฟนั้นไม่เกิดอาการวูบวาบนะครับทำให้ control อุณหภูมิได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจ ISAAC BURNER นะครับ มาสอบถามข้อมูลนะครับ แล้วก็เรายังมีสินค้าอื่นๆอีกนะครับ เกี่ยวกับ burner นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยว spark นะครับ servo motor กล่องจุดระเบิดนะครับพวก flame rod หรือว่า UV sensor ต่างๆนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับ burner ทุกประเภทเลยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่บริษัท ISAAC BURNER นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ พระเจ้าอวยพรครับ